ครับ สวัสดีครับ ก็พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับเด็กคอม DIY นะครับ วันนี้ก็จะมานำเสนอวิธีแก้ปัญหาโปรแกรมออกแบบลายวงจรอิเล็กทรอนิกส์ proteus นะครับ วิธีการแก้ให้มันสามารถเพิ่มหลอด แอล อี ดี ลงไปในลายวงจรได้นะครับ บางคนออกแบบมาแล้วทำไม L หลอด แอล อี ดี มันเพิ่มไม่ได้นะครับ ผมจะมาสาธิตวิธีการแก้ให้ดูนะครับ อ่า ก่อนอื่นผมจะเข้าไปที่โปรแกรมตัวนี้ก่อนครับ proteus ไอ เอส ไอ เอส เซเว่น นะครับ นี่คือโปรแกรมสำหรับเขียน Schematic นะครับ ออกแบบลายวงจรนะครับ เป็นผังลายวงจรนะครับ อ่า มันขึ้นมาอย่างนี้ก็กด No ไปก่อนนะครับ ก่อนอื่นผมก็จะ add แอล อี ดี ลงไปนะครับ แอล อี ดี led นะครับ หลอด แอล อี ดี สีแดงนะครับ อ่า เรามาวาดวงจรแบบง่ายๆกันก่อนนะครับ อ่า ผมจะวางตัวนี้ลงไป เอาสักห้าตัวนะครับ เอาตัวนี้ลงไป ขอเอาเส้นกริดออกนะครับ เพื่อความสะดวกสบายในการดูนะครับ สามตัว สี่ตัว ห้าตัวนะครับ จากนั้นลองต่อเส้นเข้าไปนะครับ ผมจะ add terminal block ไปตัวหนึ่งนะครับ เป็นขั้วสำหรับไว้ต่อสายไฟเข้านะครับ อยู่ไหนเนาะ connector ติว ตีไท header block อ่า ตัวนี้ครับ จากนั้นผมจะเลือกตัวนี้ครับ ซิลหนึ่งร้อยศูนย์สองนะครับ เป็น terminal block แบบสองขั้วนะครับ อ่า ใส่ลงไปนะครับ เอาไว้สำหรับต่อไฟนะครับ นี่เราก็จะได้แบบนี้ จากนั้นผมจะ add เอ่อ เอ่อ ผมจะเอาเท่านี้ก่อนนะครับ จากนั้นผมจะลากเส้นสายไฟโยงเข้าหากันนะครับ นี่นะครับ ผมจะลากเข้ามากันนะครับ อ่า ตัวนี้ผมจะลากตัวนี้เข้ามาครับ อ่า ขาที่หนึ่งเข้าตรงนี้ ส่วนขาที่สองก็เข้าตรงนี้ครับ เราจะออกแบบแบบง่ายๆก่อนนะครับ ไม่ซับซ้อนนะครับ อ่า เมื่อผมวาดเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะได้แบบนี้มานะครับ จากนั้นเราก็ทำการเซฟนะครับ จะเซฟไว้ที่เดสก์ท็อปนะครับ test อ่า ผมจะเซฟเป็นชื่อ test นะครับ เมื่อผมเซฟเสร็จแล้ว ถึงเวลาออกแบบแผ่น pcb กันนะครับ จากนั้นให้เราคลิกไปที่นี้ครับ Erase นะครับ Netlist Transfer to Erase นะครับ ปุ่มนี้ครับ ปุ่มสีแดงๆนะครับ มีตัวอักษรอยู่นะครับ คลิกไปครับ อ่า มันก็จะขึ้นมาให้เลือกว่า เราสามารถเลือกว่าเป็นสองหน้าหรือหน้าเดียวนะครับ ในที่นี้ผมจะเลือกหน้าเดียวนะครับ Double ตัวนี้ครับ Double จะเป็นสอง สอง layer คือลายทองแดงสองชั้นนะครับ ด้านบนกับด้านล่าง ส่วน Generic Single Layer ก็คือลายทองแดงด้านล่างด้านเดียวนะครับ อ่า ผมจะเลือกตัวนี้ จะเห็นว่ามันหา เอ่อ แอล อี ดี ของเราไม่เจอนะครับ ซึ่งมันจะไม่สามารถแอดเข้ามาได้นะครับ นี่นะครับ เราจะคลิกตัวนี้ มันก็ไม่มาครับ แอล อี ดี ไม่มาครับ จะมาแต่ จะมาแค่ตัวนี้ครับ เจ หนึ่ง นี่คือ เจ หนึ่ง นะครับ นี่ครับ Terminal Block มันมาแค่ตัวเดียวนะครับ ผมจะพามาทำวิธีแก้กันนะครับ อ่า เรามาดู Terminal Block กันเลยนะ อ่า นี่ครับ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ใบต่อสายไฟเข้าครับ ต่อขั้วต่ออะไร อ่า ผมจะกดออกก่อนนะครับ โดยไม่เซฟนะครับ วิธีการแก้คือให้เราเข้ามาที่โปรแกรมตัวเดิมนะครับ ไอ เอส ไอ เอส นะครับ อ่า ผมจะปิดออกก่อนแล้วเปิดเข้ามาใหม่นะครับ นี่วิธีการก็คือเข้าโปรแกรม ไอ เอส ไอ เอส นะครับ จากนั้นให้เราคลิกไปที่ แอล อี ดี ตัวใดตัวหนึ่งนะครับ ตัวใดก็ได้นะครับ จากนั้นคลิกขวาครับ เข้าไปที่ Packaging Tool นะครับ เลือก มันขึ้นมาให้เราตัวนี้ครับ คลิกโอเคไปนะครับ มันจะขึ้นมาแบบนี้นะครับ จากนั้นเรามาสังเกตปุ่มตรงนี้ครับ Packaging นะครับ มันจะว่างอยู่นะครับ ให้เราทำการ add เข้าไปนะครับ จากนั้นให้เราพิมพ์ แอล อี ดี ลงไปนะครับ แอล อี ดี เมื่อพิมพ์แล้วมันจะกดปรากฏหน้าต่างมุมขวานะครับ ให้เราคลิกเลือก แอล อี ดี ตัวนี้นะครับ จากนั้นที่โอเคนะครับ เมื่อได้มาแล้วมันก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะครับ เอ เค นี้นี่คือรูปแพ็กเกจนะครับ แพ็กเกจจิ้งของมันนะครับ จากนั้นให้เราใส่ค่า pin ตรงนี้ลงไปนะครับ pin A นะครับ ให้ใส่ตรงนี้ครับ เป็น A นะครับ ส่วน pin K นะครับ ก็ให้พิมพ์ตัวนี้ลงไปเป็น K นะครับ จากนั้น คลิก Add Pin นะครับ โอ้ย ไม่ใช่ คลิก Assign Package นะครับ มันจะถามว่าคุณต้องการแทนที่ตัวนี้ไหม คลิกโอเคไปครับ จากนั้นคลิก Save Package นะครับ มันบอกว่าคุณต้องการอัปเดตแพ็กเกจตัวนี้ใช่หรือไม่ครับ ให้เราคลิก Yes ไปครับ เพียงเท่านี้ แอล อี ดี ของเราก็จะสามารถเพิ่มเข้ามาในแผ่น pcb ได้แล้วนะครับ เราสามารถเขียน แอล อี ดี บนแผ่น pcb ได้แล้วนะครับ เรามาลองทดสอบกันครับ ครับ มันบอกว่าต้องการบันทึกหรือไม่นะครับ เราต้องบันทึกก่อนนะครับ มันถึงจะไปได้ เราเลือก Single Layer เหมือนเดิมนะครับ จากนั้นคลิกโอเคนะครับ จะเห็นว่าตรงนี้มันมาแล้วนะครับ แอล อี ดี มาแล้วนะครับ อ่า ผมจะละ ผมจะวางอุปกรณ์ลงไปนะครับ จากนั้นคลิกเลือกที่บอร์ดเอกนะครับ จากนั้นให้เราวาดบอร์ดลงไปนะครับ เลือกขนาด pcb ที่เราต้องการนะครับ นี่คือบอร์ดเอกนะครับ จากนั้นมาคลิกตรงนี้ครับ รูปสามเหลี่ยมตรงนี้ Component Mode ครับ จากนั้นเลือกจะไอตัวที่เราต้องการจะวางลงไปนะครับ ผมจะวาง Terminal Box ลงไปก่อนตัวแรกนะครับ ผมก็จะวางตรงนี้ นี่คือ แอล อี ดี ตัวที่หนึ่งนะครับ ผมจะวางตรงนี้ แอล อี ดี ตัวที่สอง ผมจะวางตรงนี้ สาม ผมจะวางตรงนี้นะครับ สี่ ผมจะวางตรงนี้นะครับ ห้า ผมจะวางตรงนี้นะครับ หลังจากที่เราแก้ไขเมื่อกี้เสร็จแล้ว เราก็สามารถ add แอล อี ดี ได้แล้วนะครับ ตอนนี้ แล้วจากนั้นให้เราทำการคลิกตัวนี้ครับ Auto Router Router นะครับ คลิกไป คลิก Begin Routing นะครับ มันก็จะเขียนลายวงจรให้เรานะครับ เพียงเท่านี้เราก็จะสามารถใส่ แอล อี ดี ลงไปในโปรแกรม proteus ได้แล้วนะครับ มาดูมาดูแผนวงจรแบบคร่าวๆนะครับ ไปที่ ทรี ดี Visualization นะครับ นี่ครับ แอล อี ดี ก็จะขึ้นมาอย่างนี้ครับ สำหรับใครที่ ต้องการจะใส่ แอล อี ดี ลงไปใน โปรแกรม proteus นะครับ สามารถดูคลิปนี้แล้วตามๆได้เลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ดูแบบเต็มๆหน่อย นี่ครับ นี่ เพียงเท่านี้เราก็จะได้ แอล อี ดี มาแล้วนะครับ ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าหากได้ท่านผู้ชมได้รับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องให้ด้วยครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เราจะมีทริคดีๆมานำเสนอท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ สวัสดีครับ